เพลงไม่มีลิขสิทธิ์ประกอบคลิป YouTube ได้ 100% วิธีใช้งานก็ง่ายมากๆด้วยนะครับ แค่กดคลิกเดียวเท่านั้นก็ได้เพลงแล้วด้วย ไปใช้กันเลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube วิธีการที่เราจะใช้เพลงแบบไม่มีลิขสิทธิ์ 100% เอาไปลง YouTube นะครับ ก็คือเอามาจาก YouTube นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เอาจากหลังบ้านนะ เพราะว่าแบบนั้นเนี่ยมันเสียเวลาแล้วทำยากด้วย เราจะไปเอาจากแอปตัดต่อของ YouTube ตรงๆเลย ซึ่งตรงนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ YouTube มีแอปตัดต่อที่ชื่อว่า YouTube Create นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับใช้ได้เฉพาะในระบบของ Android เท่านั้นนะครับผมนะพี่น้องไปติดตั้งกันได้เลยนะครับแอป YouTube Create นะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยหน้าจอนี้นะครับ พี่น้องก็กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะก็เลือกอีเมลแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็กดอนุญาตได้เลยนะครับ ทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้แอปนี้ เพราะว่าแอปนี้นะครับไปเอาคลังเพลงที่อยู่จากหลังบ้านของ YouTube ทั้งหมดนั่นแหละ มาให้เราใช้งานแบบง่ายๆ แค่จิ้มแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง อ้าว เดี๋ยวไปดูเจ้าตัวแอป YouTube Create กันดีกว่าครับ เมื่อพี่น้องติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จิ้มแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะ YouTube Create ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ พี่น้องก็กดคำว่าสร้างวิดีโอที่น่าสนใจได้เลยนะครับ นี่นะปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็ทำการเลือกได้เลยนะ เลือกคลิปที่เราเนี่ยตัดต่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หรือว่าคลิปที่ยังตัดต่อไม่เสร็จก็แล้วแต่สามารถเอามาจัดการในนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ให้เราเลือกคลิปได้เลยนะครับ เช่นผมก็จะเลือกคลิปนี่นะครับ คลิปที่ผมอยู่กับลูกสาวผมเสร็จแล้วผมก็กดคำว่านำเข้าได้เลยนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ เมื่อเอาคลิปเข้ามาแล้วนะครับผมนะในคลิปนี้ผมจะพูดถึงวิธีการใช้เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์เป็นหลักนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมนี่พี่น้องครับผมสังเกตที่ด้านล่าง ตรงนี้เนี่ยระบบทำการเลือกไฟล์อันนี้อยู่เราก็กดตรงไหนก็ได้นะครับ พี่น้องให้มันเป็นแถบสีดำๆตรงนี้นะกดได้เลยครับ นี่นะครับเป็นการไม่เลือกไฟล์นะเสร็จแล้วเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าข้างล่างเนี่ยมีคำว่าเสียงอยู่เห็นไหมพี่น้องเจอไหมครับ ตรงนี้คำว่าเสียงนะครับ กดที่คำว่าเสียงได้เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องอันนี้เนี่ยก็คือมันเป็นเสียงเพลงที่ ระบบนะครับผมดึงมาจากเจ้าตัว YouTube Audio Library ก็คือหลังบ้านของ YouTube นั่นเองเห็นไหมครับไม่มีค่าใช้จ่ายและไม่มีค่าสิทธิ์เราสามารถใช้เพลงพวกนี้ฟรีๆได้เลย นะซึ่งเขาก็โอ้โหทำได้ดีมากๆเลยนะครับแยกหมวดหมู่ให้เราด้วยว่าเป็นอารมณ์ไหนอย่างไรตรงนี้นะครับนี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่น้องก็เลือกได้เต็มที่เลยนะหรือว่าพี่น้องจะชื่นชอบเพลงไหนก็กดค้นหาตรงนี้ได้ นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับมีเพลงให้เลือกเนี่ยโหเพียบเลย นะครับสมมุตินะครับว่าผมเนี่ยเอาเลือกเป็นแนวนี้ดีกว่า นะครับเป็นแนวโฟกแล้วก็อะคูสติก ปุ๊บลงไปเลย นะครับเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้ก็พี่น้องก็สามารถที่จะ นี่เห็นไหมครับผมมีเพลงขึ้นมาเพียบเลยนะตรงนี้ นะครับถ้าพี่น้องอยากจะทดลองฟังก่อนก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับทดลองฟังนะ ส่วนถ้าท่านไหนอยากจะใช้งานอย่างไรก็กดที่หัวลูกศรตรงนี้ได้เลยนะปึ๊บเข้ามานะครับ เห็นไหมครับตรงนี้เพลงก็จะเข้ามา เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเพลงเข้ามาแล้วนะพี่น้องอย่าลืมขั้นตอนนี้นะก็คือถ้าเราใช้เพลงตรงๆเลยแบบนี้นะเสียงมันเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมาดังกลบเสียงพูดของเรานะครับให้เราเนี่ยปรับเจ้าตัวนี้ก่อนนะนี่ก็คือปรับเจ้าตัวระดับเสียงตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะกดคำว่าระดับเสียง แล้วก็ปรับเลยครับผม นะส่วนตัวผมนะครับคิดว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสักเพลง background music คลอเบาๆนะ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 0.25 น่าจะประมาณ 20% พอประมาณนี้นะ แล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับผม นะเสร็จแล้วเราก็จะได้เพลงคลอเบาๆแล้วนะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมทางแอปเนี่ยก็ทำได้ดีนะมันเป็นฟังก์ชันนี้อยู่นะครับก็คือค้นหา beat ตรงนี้คืออะไรล่ะครับจารย์คือทางระบบเนี่ยครับจะทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะกำหนดตำแหน่งให้ว่าเพลงเนี่ยมันมี beat จังหวะอยู่ที่ตำแหน่งไหนบ้าง นะครับเวลาเราตัดต่อเนี่ยก็จะสะดวกนะครับผมผมกดให้ดูเลยแล้วกัน นะครับนี่เวลาจะตัดต่อครับจะทำให้เราเนี่ยสะดวกนะในการที่จะเอา ข้อความเอาลูกเล่นเนี่ยโผล่ไปที่ตรง beat ที่มันตรง beat ตรงนั้น นะครับมันจะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับคลิปของเรา ตรงนี้กดค้นหา beat ได้เลยนะครับ นี่นะครับผม นะเดี๋ยวพี่น้องจะสังเกตเห็นนะว่าเจ้าตัวแถบเพลงเมื่อกี้นี้เนี่ย นะครับมันก็จะมีเจ้าตัวสัญลักษณ์โผล่ขึ้นมาให้เราเนี่ยสามารถรู้ว่าอ๋อตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ beat มันดังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะประมาณนี้แล้วเราก็เอาข้อความหรือเอาลูกเล่นของเราติ๊กเกอร์ไปโผล่ตอนนั้นได้อันนี้เสร็จแล้วนะครับผมกดเสร็จสิ้นได้เลยนะ เห็นไหมครับพี่น้องตัวนี้แหละครับเป็นจุดๆตัวนี้คือตำแหน่งที่เป็น beat นะนี่นะครับ เวลาเราตัดต่อนะตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกตำแหน่งนี้ นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเพิ่มข้อความเพิ่มอะไรลงไปได้ นะครับอย่างเช่นผมต้องการเพิ่มข้อความผมก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็คือกดเพิ่มข้อความ แล้วก็เจ้าตัวแอปนี้นะครับผม YouTube Create เนี่ยโอ้โหมีฟังก์ชันดีๆอีกเยอะเลยนะครับซึ่งถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจอย่างไรพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะได้สอนแบบว่าตัดต่อให้ครบถ้วนเลย ว่ามีลูกเล่นอย่างไรในแอปนี้นะครับผมนะแต่ว่าในเจ้าตัวคลิปนี้ผมจะเน้นไปที่เรื่องของเพลงเป็นหลักนะครับซึ่งตัวนี้พี่น้องก็เอาไปใช้ได้เลยนะ สมมติว่าเพื่อนเราเนี่ยตัดต่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้ นะเราก็ไอ้นี่ได้เลยครับนิดนึงครับผมนี่ผมว่าเพลงมันยาวเกินไปสมมุตินะ ปุ๊บเห็นไหม นี่คือเพลงเนี่ยมันจะตัดให้มันพอดีกับเจ้าตัวนี้เลยครับผมคลิปของเราไม่ได้ยาวเกินไปนะ แต่ถ้าเราต้องการตัดต่อเพลงอย่างไรเราก็จิ้มไปที่เพลงตรงนี้นะครับผม เห็นไหมตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอานิ้วลากได้ปลื้ดหรือกดแยกก็ได้ในการตัดเพลง นะครับส่วนการเฟดเสียงก็คือว่าเป็นการเฟดก็คือตอนที่เสียงเนี่ยนะครับตอนเข้ากับตอนออกนะให้มันค่อยๆดังแล้วตอนจบก็ค่อยๆเบาลงตรงนี้ก็เลือกเฟดได้เช่นเดียวกัน fade in fade out นั่นเองนะครับผม นะแล้วก็สุดท้ายตรงนี้นะครับเรื่องของการแปลงไฟล์นะกดที่ตรงนี้ได้เลยนะกรณีที่เราทำเสร็จแล้วโบ๊ะลงไป นะครับตรงนี้นะแล้วเลือกรูปแบบก็ MP4 ถูกต้องแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถูกต้องหมดแล้ว นะครับผมตรงนี้นะแล้วกดส่งออกได้เลยเราก็จะได้ไฟล์วิดีโอ ที่เราตัดต่อเสร็จแล้วแล้วก็มีเสียงเพลงด้วยที่ปลอดภัย 100% เรื่องของลิขสิทธิ์สามารถลง YouTube ได้ทันทีนะครับ แล้วถ้าพี่น้องท่านไหนครับผมยังไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดีแล้วยังไม่มีรายได้สักทีนะผมมีโปรแกรมพี่เลี้ยงปั้นช่องอยู่นะครับพี่น้องก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้กันได้นะผมเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องมีรายได้ไปด้วยกันก็ติดต่อได้ที่ LINE ที่ชื่อว่า @เสกYouTube ได้เลยนะครับและผมก็มีซาลาเปา plant-based ที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยเหมาะสำหรับการเอาไป ไหว้ผู้ใหญ่นะครับเอาไปจัดงานเลี้ยงได้นะครับสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์นั่นเอง นะเช่นไส้ถั่วลูกไก่ไส้เม็ดบัวไส้เห็ดไส้ฟักทองซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวอันนี้ของพี่สาวแท้ๆของผมเองนะครับติดต่อได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกลนมาล้วงนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นก็คือเดี๋ยวผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีมูลค่า490 บาทด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ถ้าพี่น้องไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดีอย่างไรก็มาปรึกษาผมได้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยที่ LINE อันนี้เช่นเดียวกันที่ @เสกYouTube นะครับผม นะแล้วก็สุดท้ายครับในสิ่งที่แย่ที่สุดก็ยังมีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่นะครับท่านไหนที่ยังไม่ผ่านกฎอย่างไรผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไร นะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลย ทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจานเพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J11 เป็นไมค์ไร้สายนะ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณ 5 เมตร เสียงยังชัดอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะ ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลยโบ๊ะเสียบกับ USB เสียบไปชาร์จเสร็จแล้ว จบแล้วตัวนี้ J11 นั่นเอง พี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
พี่น้องดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบคำถามให้นะ ส่วนถ้าท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ เราก็จะสู้ไปด้วยกัน แล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ลงมือเฮ็ด